ทีเด็ดบอล สปอร์ตพูลแปดแปด ก่อนจะฟังทัศนบอลวันนี้ขอฝาก account ดีๆแบบโคตรเซียนเรียกพ่ออามาเรียกป้าข้างบ้าน add ไลน์มาที่ แอท เอส พี พี แปดแปด อย่าลืมมีแอดด้านหน้าด้วยนะครับ สวีดัสสวัสดีมาพบกับเฮียช้างตกมันอีกเช่นเคย คู่เด็ดที่เฮียช้างให้ไว้เมื่อวาน มีใครได้ติดตามกันบ้างครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบุกไปถล่มสองประตูต่อสี่ใครที่ได้ติดตามเฮียช้าง ก็รับทรัพย์กันไปนะครับ ในวันนี้เฮียช้างจะพาไปพบคู่ระหว่าง โบโลญญาพบสเปเซีย ในศึกกันโซซีอาอิตาลีในเวลาตีสามโบโลญญาเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของสเปเซีย โดยเจ้าบ้านโบโลญญาฟอร์มของพวกเขาต้องบอกว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นัก สิบ เกมหลังสุดเป็นการชนะสองเสมอหนึ่งและแพ้ไปถึงเจ็ดเกมด้วยกัน ส่วนทางฝั่งทีมเยือนสเปเซีย ผลงานของพวกเขาดูกระเตื้องขึ้นมาหน่อยครับ สี่เกมหลังสุด เก็บชัยไม่ได้ถึงสามเกม มองดูแล้วคู่นี้สูสีครับแต่เทไปทางสเปเซียมากกว่า เฮียช้างหล่อมากฟันธงสเปเซียมีเฮแน่นอน จัดไป ก่อนจากกันวันนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืม add ไลน์มาที่ แอท เอส พี พี แปดแปด หรือกดลิงก์ใต้คลิปมาพูดคุยกันได้นะครับ